หลวงพ่อ
หลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตก
วัดพะเนียงแตกนะครับ ปิดตาสามเกลอทำไมถึงเรียกสามเกลอ
ก็มีสามหน้าไง
สามด้านนะครับ ปิดตาสามด้านหันหลังชนกัน
ใช่ พระชุดเนี้ยจำนวนเนี้ยอยู่ที่นนทบุรีเยอะที่สุด
เพราะ
เพราะว่าท่านน่ะเป็นชาวลาวมาจากประเทศลาว มามาอยู่ที่วัดแจ้งที่นนทบุรี
อ๋อ มาอยู่วัดแจ้ง
อ่าชาวบ้านเขาเรียกว่าพระลาวหรือหลวงตาลาว
อืม
ท่านบั้นปลายท่านอายุมากแล้วถึงมาอยู่วัดพะเนียงแตก
วัดพะเนียงแตกก็เลยย้ายไปอยู่วัดพะเนียงแตก
ใช่ ถูกไงแต่ที่มาที่ไปว่าทำไมนนทบุรีมีมีของเยอะ
อ๋อ แต่คน
แต่ข้อมูลจริงๆ คนไม่รู้กันว่า คิดว่าท่านคนราชบุรี
อื
อ่าจริงไม่ใช่ท่านท่านมาจากประเทศลาว
ม จริงๆไม่ได้มาจากประเทศลาวนะครับ
ใช่
แล้วอย่างนี้
ข้อมูลเขาบิดบิดเบียนเขาคือไม่พูดความจริง
เนื้อเนี่ย เป็นเนื้ออะไรครับ ที่เขามาทำที่ท่านเอามาทำ
เนื้อสำริด
เนื้อสำริดผสมโลหะหลายอย่างอะเนาะ
นะ ใช่แล้วก็ส่องดูจะเป็นอ่าประกายเงินเก็บเงินขึ้น อืม
อืม นี่ถ้าดูก็จะเหมือนกับ
ท่านจะปั้นหุ่นเทียนทีละองค์
อื
เนี่ยหุ่นเทียนทีละองค์
ม
แต่ตอนนี้จุดตาเราจะไม่สอนดู เราจะไม่บอก
ไม่บอกนะครับแต่เพียงแต่ว่า
อืม เพราะว่าทำทีละองค์ เอาโลหะไปแทนหุ่นเทียน ปั้นทีองค์มีลายเส้นขนมจีนหมายว่าลายอ่อนช้อยหุ่นเทียนปั้นทีองค์ลงหน้าแล้วก็ประกบกัน
อืม
เออ แล้วก็ซูมดูจะเห็นรอยประเข็บแต่เราไม่ให้ดู
อ๋อ
ให้เป็นแค่
เขาให้ดูเป็นวิทยาทานว่าของจริงมีอยู่นะลักษณะจะคล้ายๆแบบนี้
ใช่ ใช่เป็นแบบนี้ ถูกแล้วตูดตูดให้เป็นยัน
อา อานุภาพจะด้านไหนครับ โดยส่วน
ครบครบเครื่องเลย เพราะว่า อ่า ประเทศลาวเนี่ย ท่านส่วนมากจะทำปิดตากันเยอะ
อืม นิยมสร้างพระปิดตากันง่ายที่สุด
ปิดตราใช่ ท่านได้อิทธิพลจากประเทศลาว
ประเทศลาวนะครับ
ของท่านมีเนื้อสำริดกับเนื้อเมกะพัดหรือเมกะสิทธิ์
อันนี้ของเรานี่คือสำริดนะครับเมกะพัดเมกะสิทธิ์นะครับ
เนื้อสำริด ใช่
หายากไหมครับ
โหหายากมากพระโหสมัยนะตั้งแต่สมัยรสามอ่ะ
ในหลวงรัชกาลที่สามนะครับ
รสามอ่ะกี่ปีแล้วอ่ะ
โอ้ โหนะ
อืม แต่องค์เนี้ยเป็นพระที่เขาใช้จะมีคราบเหงื่อคราบอะไร
นี่
แต่พระไม่ใช้ปล่อยไว้นานเกิดจ้ำแดงๆตอนนั้นคือ
อืม
คือหลักการดูง่ายที่สุด
นิยมไหมครับ อย่างนี้
นิยมมาก
นิยมนะโอ้
ติดอันดับ top สิบ นครปฐมอ่ะ
โอ้โหนะ
ตามวัดทางวัดพะเนียงแตกสามเกลออ่ะ
อือหือ
กับผมมวย
นะ
หรือเสียนแหลม
นะครับ ถ้าใครนิยมหลวงหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตง
ราคาไม่ต้องพูดถึงราคา
หลักแสนไหม
หลักแสน
หลักแสนเนาะ
หายากมาก
หายากมากนะครับ นี่คือพระปิดตาสามเกลอ เนื้อสำริดหลวงปู่เนียง
ใช่
หลวงพ่อเนียงวัดพระพะเนียงแตกนะ หลวงพ่อทานะ
วัดทาวัดพะเนียงแตก
หลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกนะครับ นี่เห็นไหมครับ นี่นะ มีอ่า นี่คือความ
ยันท่านจะคมมาก ท่านทำออนช้อย
คมกริบเลยนะ
แต่ของเล่นนั้นจะถอดพิมพ์จะแบบบางๆป้อมๆ
อืม ไม่ลึก
จะไม่เล็กเขาถอดพิมพ์มาพิมพ์ยางซิลิโคน
อืม
องค์จะเล็กกว่า
อื
เล็กกว่า แต่ถามว่าองค์จริงเล็กไหมมี
ม
เพราะว่าท่านปั้นหุ่นเทียนทีละองค์
เออครับ
งาน handmade
handmade นะอืม
อ่า แต่ของลักษณะแฟนจะเป็นงานฉีดในเบ้า
งานฉีดนะโอเค
ในบล็อก
นี่ครับความรู้จากพี่เสือไทเกอร์ไทยแลนด์นะครับ สองพันยี่สิบสอง นะครับ